สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Rainbow Friends แต่ว่ามีปืนนะ <laughs> นี่มันความฝันของผมเลยนะ ที่จะได้ยิงบรูนแบบตัวเป็นๆเนี่ย ยิง <laughs> เวอร์ชันธรรมดาทำไม่ได้นะครับ ทำได้แค่เวอร์ชัน Rainbow Friends But Guns นี่คือชื่อเกมของเขานะฮะ ลุงเป็นไมเคิลแจ็คสันนะ Hey, you know you can kill the Rainbow Friends monster for drop and EXP. With drop you can buy new weapon and EXP. Now yeah. โอเค โอเค โอ้ยยาวแล้วกัน เดี๋ยว มัวแต่อ่านซับนะ เกมเป็นเกมที่ซับยาวที่สุดใน Roblox แล้วมั้ง เนี่ย นี่เรายิงเข้าเลย เป็นเกมที่มันมากเลยครับ สามารถฆ่าบูได้นี่สุดยอดเลย ในเกมธรรมดานี่ชอบฆ่าผมไปเยอะนะ เจ้าบูเนี่ย ตอนนี้เรามีปืน <laughs> มาไล่ยิงพวก Rainbow Friends แล้ว นี่มันซียันนี่นะ ยิงซียัน นั่นมัน เอ้าติด เขาได้ด้วย มี purple ไหม เจ้าสีม่วง ไม่มีนะ ถ้าเป็นเกมธรรมดานี่โดนเอามือไล่จับแล้วนะ เฮ้ยมัน <laughs> ผมยิงติดอะไรอะ มีบาเรียด้วย เดี๋ยว ผมติดอะไร กินคำหาไม่ได้เหมือนกัน ชอบตรงที่ว่าฆ่าพวก เจ้าแก๊งเรนโบว์ได้นะเจ้าพวก บูอะไรอย่างงี้ชอบมากนี่ เฮ้ย เย้ย ผมจะพาไปสำรวจแมปกันว่ามันเหมือนในต้นฉบับไหม ผมว่าเหมือนอะ เหมือนแบบเป๊ะๆแต่นี่จะใหญ่กว่านะ ไม่ต้องกด C เลย กด C ก็ไม่ได้ด้วย กดย่อไม่ได้ กด B ได้ไหม กด B ไม่ได้ เอ๊ะ นี่มัน Orange นี่มันฉากจบเกมนี่นะ มี orange อยู่ข้างหน้าด้วยครับ เจ้าส้ม อุ้ย เยอะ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  เราจบเกมได้ไหม <laughs> เรานั่งรถได้ไหม นั่งไม่ได้นะ เอ๊ะ แต่เหมือนจะไปได้แล้วเนี่ย
Oh my god!
เอาแล้ว นี่ผมแอบ spoil คนที่ไม่เคยเล่นนะนี่มันฉากจบเลยนะ <laughs> แต่ผมว่าน่าจะเล่นกันหมดแล้วนะ เพราะว่าอัปเดตมา น่าจะเป็นปีแล้วมั้งภาคนี้ อะ <laughs> ข้างหลังนั่นคืออะไรครับเนี่ย มีกรีนด้วยฮะ เยอะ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  โอ้ย เยอะ อยากรู้ว่าเราสามารถขึ้นสลิงได้ไหม เอ้า ขึ้นไม่ได้ซะงั้นนะ เซ็งเลย น่าจะขึ้นสลิงได้นะ ชิงช้าสวรรค์ก็ขึ้นไม่ได้ หรือเปล่า อ๋อ ติดแล้วครับ นี่คือ สุดแบบแล้ว มุดตรงนี้ก็มุดไม่ได้ครับ โอ้โห เซ็งเลย กรีน สวัสดีเจ้าบู เป็นเกมที่สนุกมากครับ เล่นเพลินๆได้นะ แต่อาจจะไม่เพลินเท่าของจริงนะ อันนี้เป็นแค่ สำหรับคนที่อยากจะลองยิงเจ้าพวกแก๊ง Rainbow Friends ดูครับ <laughs> เป็นเกมที่ สนุกดีนะ ผมชอบมากเลย โอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปจนถึงตรงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ